ก่อนที่จะขึ้นคอนเสิร์ตในวันเกิดนะคะ พี่ฟ้าก็ต้องขอเติมพลังหน่อยเพราะว่ารู้สึกว่า energy มันเริ่ม drop แล้ว แต่ว่าช่วงนี้คุมน้ำหนักหนักมากเลยนะคะเดี๋ยวเราก็ต้องมีถ่ายทั้งซีรีส์แล้วก็ภาพยนตร์อีกนะคะ เพราะฉะนั้นเครื่องดื่มที่จะทำให้เรารู้สึกแบบว่าสดชื่นนะคะ แล้วก็บำรุงร่างกายไปด้วยในตัวรวมถึงควบคุมน้ำหนักด้วยก็ต้องเป็นกาแฟปนันชิตานะคะ XS เท่านั้นเท่านั้นจริงๆ เพราะว่าไม่มีน้ำตาล ไม่มีแคลอรี่นะคะศูนย์แคลอรี่เลยตัวนี้บอกเลยว่ากินแล้วไม่มีผลข้างเคียงใดๆทั้งสิ้นปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะทานง่ายเทลงไปแบบนี้เลย แล้วหนึ่งซองคืออัดแน่นเวอร์ บอกเลย อ่ะ เดี๋ยวขอไปใส่น้ำก่อนนะคะ อืมมันหอมมากจริงๆนะทุกคนอยากให้ทุกคนแบบ ให้กลิ่นทะลุกล้องไปเลยหอมมาก แล้วรสชาติเขาว่ามันกลมกล่อมอร่อยกำลังดีเลยนะคะ บอกเลยนะว่าปนันชิตา XS Coffee ตัวนี้นะคะ ดีมากๆ ลองไปหาดื่มกันนะคะ เดี๋ยวต้องไปละ อืม